โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้ โอ้โห มึง ไอ้พวกทรหด มึงทำอะไร
เมาหนูไม่ได้ทำอะไร
แน่ใจนะ
จริงจริงเห็นไหมเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ไม่มีกับผีอะดิหลังคืออะไร
หลังอ่ะอันนี้ล่ะอ๋อแค่จิ้งจกเลย ยำ
แม่งไอ้ โอ้โห ไอ้ซาน มึงโหดร้ายอ่ะเฮ้ย เอาจริง ขี้ร่วมมือกับเขาปะเนี่ย
เปล่าหนูไม่ได้ร่วมจริงนะหนูไม่ได้ร่วม ให้พี่ หนูขอกินด้วยยำยำยำ
ไอ้ โอ้โห มึงนั่นจิ้งจกนะเฮ้ย
แล้วไงจะกิน
ถามจริงเหอะพวกมึงยังเป็นเต่าอยู่ปะเนี่ย
ใช่เต่า
อ่ะโอ้โห นี่คือสภาพจิ้งจกนะครับ แม่ง
หนูเห็นพวกพี่ๆเขากินกันเลยอยากกินบ้าง
พี่ๆไหน
ก็พี่โซน่า
โซน่าไปสอนอะไรน้องเขาปะเนี่ย เปล่า <laughs> ลองพากย์เสียงโหดได้ดิ ไม่บอกกูนึกว่าไฮยีน่า โอ้โห คลิปนี้โหดร้ายนะครับนะก็ ควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ ไอ้เหี้ยโหดร้ายสัตว์ ยำคือตอนแรกให้พวกนี้ไปนึกว่ามันจะไม่กินกันไง แล้ว คือตอนแรกให้พวกนี้ไปเว้ยแล้วพวกนี้ไม่กิน ก็เลยลองเอามาให้พวกนี้ก็ไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่า ทรหดมาก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอแค่นี้นะครับนะไม่ไหวแล้ว ใครมีคำถามหรือคำแนะนำอะไรคอมเมนต์มาได้ ไม่แม่ง ไม่ใช่อะไรนะกินอาหาร จน จุก สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ